ก็ต้องบอกว่าวันนี้นี่แทบจะไม่เหลือพื้นที่ให้กับข่าวดีเลยนะฮะ แต่ก็
อืม
ยังพอมีช่องว่าง
ช่องว่างช่องว่าง
ให้แทรกเข้ามาได้เนื่องจากว่าเป็นข่าวใหญ่
อ่า ครับ
วันนี้ GULF Development
ครับ
นะตัวย่อหลักทรัพย์คือ GULF นะฮะ GULF ก็เป็นตัวย่อหลักทรัพย์เดิม แต่ต้องบอกว่า GULF ตัวนี้เป็น GULF ร่างทอง
อ่าครับ
เป็น GULF ที่ควบรวมมาระหว่าง GULF Energy Development กับ InTouch Holdings ซึ่งก็ได้มีการประกาศ ให้กำเนิดนะบริษัทใหม่มาตั้งแต่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
อ่า
แล้ววันนี้สามเมษายน
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ต้องจารึกไว้บนหน้าประวัติศาสตร์ของตลาดทุนไทยนะครับ
ครับ
หุ้น GULF เนี่ยโฉมใหม่เข้ามาเทรดเป็นวันแรกต้องถือว่าเป็นดีลประวัติศาสตร์นะครับ เป็นดีล Merger and Acquisition หรือว่า เอ็ม แอนด์ เอ ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ธุรกิจไทย
อืม
นะ
ครับ
ก็เป็นการควบรวมกันครั้งใหญ่ แล้วก็ถูกจับตามองว่าหุ้นใหม่นี่แหละก็จะกลายมาเป็น proxy ใหม่
อืม
ของตลาดหุ้นไทยนะครับ แทนที่ของ Delta
อ่าใช่นะฮะนี่ก็ถือเป็นเป็นความหวังใหม่ในแง่ของตัวหุ้นนั่นเองนะครับแล้วก็มีการคาดการณ์เหมือนกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมูลค่าการซื้อขายน่าจะคึกคักนะสำหรับเนื่องจากว่าตัวของ
อืม
GULF เนี่ยแล้วก็อินทัชเนี่ยมีการหยุดเทรดไปประมาณเก้าวันนะฮะ
ครับ
ในเก้าวันเนี่ยก็แน่นอนแล้วครับว่ามูลค่าการซื้อขายมันก็หายเหือดหายไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วก็ประเมินกันว่าวันนี้เนี่ย มูลค่าการซื้อขายของ GULF ร่างใหม่เนี่ยฮะน่าจะไม่ต่ำกว่า สองพัน ล้านบาทในวันนี้นะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเปิดมาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงเศษๆเนี่ยปาเข้าไปเนี่ย
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าล้านบาทแล้วนะ
อืม
อันนี้ก็ถือว่า มากกว่าที่คาดการณ์กันไว้นะครับอันนี้ในมุมของปรากฏการณ์ที่ถูกคาดหวังและคาดคาดการณ์ในเรื่องของหุ้น GULF ที่เข้าเทรดในวันแรกนะครับ มาในมุมของ ทางฝ่ายบริหารของทาง GULF สักนิดหนึ่งฮะอย่างคุณยุพาพินวังวิวัฒน์นะครับรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงินของ GULF เองนะครับก็มีการเปิดเผยกับทีมข่าวของข่าวหุ้นธุรกิจนะครับว่าภายหลังจากการควบรวมกิจการ ระหว่าง GULF กับอินทัชแล้วนะครับจะส่งผลให้ทำให้ GULF เนี่ยกลับมาแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นหมายถึงว่า GULF ใหม่นี่นะครับก็มั่นใจว่า Market Cap เองจะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะฮะตามผลประกอบการที่ดีขึ้นขณะเดียวกันนะครับล่าสุดเอง GULF เองก็ได้รับการปรับเพิ่มอันดับเครดิตนะครับเป็น เอ เอ ลบนะครับจาก Fitch Rating ครับจากเดิมเนี่ยเขาอยู่ที่ A บวกนะครับก็จะสะท้อนให้เห็นถึงความสำเร็จของการควบรวมกิจการก็ส่งผลทำให้บริษัทเนี่ยมีผลกำไรที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญรวมถึงมีอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนนะครับหรือว่า ดี อี เนี่ยจะลดลงเหลือประมาณ ศูนย์จุดแปด เท่าจากเดิมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เท่าและอันดับเครดิตเนี่ยก็จะปรับตัวสูงขึ้นได้ในอนาคตอันนี้ในมุมมองของฝ่ายบริหารนะครับว่าล่าสุดเนี่ยพอควบรวมกันแล้วปุ๊บเนี่ยอันดับเครดิตที่ GULF เคยได้เดิมเนี่ยคือ A บวกเนี่ยก็เพิ่มมาเป็น เอ เอ ลบนั่นเองนะครับแล้วก็มีการประเมินในแง่ของผลประกอบการของปีนี้นะครับว่าคาดว่าจะมีรายได้เนี่ยเติบโตประมาณ ยี่สิบถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แน่นอนครับมาจากโครงการโรงไฟฟ้าต่างๆที่จะเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งพันห้าร้อย เมกะวัตต์ขณะเดียวกันฮะไตรมาสสองของปีนี้เองก็จะมีการรับรู้เงินปันผลนะครับจาก การลงทุนในหุ้นของธนาคารกสิกรไทยอันนี้ก็จะเข้ามาอีกประมาณแปดร้อยแปดล้านบาทด้วยกันนะครับตามสัดส่วนที่ทางตัวของ GULF เองเข้าไปถือหุ้นในธนาคารกสิกรไทยคือ สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็มีข้อมูลตัวเลขที่ล่าสุดที่แจ้งมาเหมือนกันก็คือตัวเลขของผลการดำเนินงานหรือว่างบการเงินเสมือนในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับก็ปรากฏว่า กำไรอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง ล้านบาทกำไรต่อหุ้นก็ตกอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สาม บาทนะครับก็ถือว่าเพิ่มขึ้นประมาณสัก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี หกหก ที่มีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทและกำไรต่อหุ้นเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสองศูนย์ บาทอันนี้เป็นข้อมูลจากฝ่ายบริหารนะครับก็มี สองสาม ประเด็นอันแรกก็คือเรื่องของการควบรวมเนี่ยมันทำให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้นและก็แน่นอนแหละครับความคาดหวังคาดหมายเรื่องของ Market Cap ด้วยนะครับว่าน่าจะปรับตัวสูงขึ้นได้อย่างต่อเนื่องตามผลประกอบการและอีกมุมก็คือเรื่องของ ทริส Rating นะฮะที่มีการ อัปเกรดหรือว่าปรับอันดับเครดิตที่เพิ่มขึ้นไปนะฮะอันนี้ก็จะสะท้อนในแง่ของเรื่องของฐานะของกราฟร่างใหม่เนี่ยที่ดีขึ้นขณะเดียวกันเรื่องของต้นทุนทางการเงินที่จะลดลงนะครับโดยเฉพาะในส่วนของหนี้สินต้นทุนเนี่ยก็ลดลงอย่างมีนัยสำคัญและก็มีเรื่องของรายได้ในปีนี้ฮะที่จะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ
อ่า ก็ถ้าดูเนี่ยหากว่าอ้างอิง จากจำนวนหุ้นนะฮะ
ครับอือหือ
ซึ่งวันนี้ถ้าราคาปิดได้ที่ระดับ ห้าสิบ บาท Market Cap ของวันจะอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ล้าน
อือหือครับ
หากว่าราคาปิดที่ สี่สิบเก้าบาทห้าสิบ นะครับ Market Cap จะอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน ห้าร้อยสามสิบ ล้านบาทโดยประมาณ และที่ สี่สิบเก้า บาท Market Cap จะอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นสองพันหกสิบ ล้านบาทโดยประมาณ
อือหือ
อันนี้เทียบเคียงกับอันดับหนึ่งเลยคือปตท.ขณะนี้นะครับ เก้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทนะ
อืมครับ
แล้วก็เดลต้าที่หล่นลงมาจาก หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท
ครับ
ล่าสุดอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ล้านบาทนะครับในส่วนของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาด ฉะนั้นก็ดูแล้วด้วยความเคลื่อนไหวของราคาหุ้น GULF วันนี้นะก็จะอยู่ในอันดับ สาม
อือหือ
สำหรับ Market Cap ที่มีมูลค่าสูงสุด
ครับ
ก็เดี๋ยวคงต้องดูนะฮะ เพราะว่าถ้าตามราคาเป้าหมายที่มีนักวิเคราะห์หลายสำนักประเมินกันไว้ ซึ่งขณะนี้สูงสุดเข้าใจว่าน่าจะไป เจ็ดสิบ กว่าบาทแล้วหรือเปล่า
เจ็ดสิบสอง บาทโดยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง
ถ้าซึ่งถ้า เจ็ดสิบสอง บาทเนี่ย
โอ้โห
แน่นอน Market Cap ตรงนี้จะแซงเดลต้าขึ้นมานะฮะ แล้วก็ไปไล่ปตท.
อ่า
นะฮะแบบติดๆเลย
เอ่อถ้าดูเจ็ดสิบสองจริงเพราะเผลอนี่จะอันดับหนึ่งเลยนะคุณมหะ
อืม
อาจจะอยู่ที่ระดับหนึ่งล้านล้านบาทเลยนะ
อาจจะอยู่ตรงนั้นเลยใช่ไหม
อาอาจจะอยู่ตรงนั้นเลยเพราะฉะนั้นก็จะแซงเป็นเบอร์หนึ่งของตลาดเลยนะครับนะฮะ
อ่ะก็ถือว่าเป็นนี่แหละฮะเหตุการณ์ครั้งสำคัญนะฮะที่ต้องจารึกเอาไว้นะดีลการควบรวม
ครับ
ก็เรียกว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบ
ใช่ครับ
นะหลังจากนี้มันก็จะเป็นเรื่องของ
อ่าฮะ
การผนวกรวมหน่วยทำงาน
อ่าครับ
นะฮะฝ่ายบริหารแต่ซึ่งด้วย
อือฮึ
InTouch Holding เนี่ยเขาเป็น Holding Company
อ่า
มันก็ไม่ได้มีความสลับซับซ้อนอะไรมาก
ใช่ใช่
นะฉะนั้นในแง่ของ entire business transfer ก็คงจะแล้วเสร็จ
อือฮึ
ในเวลาอันรวดเร็วนะครับหลังจากนี้
ครับ
ก็หุ้นเข้ามาซื้อขายต้องบอกว่าบริษัทเนี่ยถือกำเนิดแล้วตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน
อ่าใช่
นะฮะแล้วก็หุ้นเนี่ยเข้ามาซื้อขายตั้งแต่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ